เดี๋ยวขวามือใช่เป็ดเหรอเนี่ย น้องกัดด้วย <laughs> ใครจะกลัวน้องเนี่ยครับผมนะโอเคครับผมหยุดครับผมเอาเฮ้ยน้องแตก
Think about me one more time before you go.
สวัสดีครับกับ Auroria เกม RPG แนว Open World จับสัตว์เลี้ยงบนดวงดาวแสนสุดน่ารักจับ monster สุดน่ารักกุ้งกิ้งฟิงกล่องแก้ว สามารถนำมาขี่นำมาช่วยต่อสู้ต่อกรกับ monster ที่โหดกว่านี้ได้ monster เหล่านั้นเขาจะเรียกว่าชูชูโอ้ยน่ารักสุดๆไปเลยแค่และพวกกูรูเมงพวกนี้บอกเลยว่าเป็นกลุ่มโจรสลัดอากาศที่เล่ร่อนไปมาระหว่างกาแล็กซี่เราเจอมันเราต้องจับมันมาขยี้ บี้ บี้ บี้มันเลย และนี่คือโลกมนุษย์ปัจจุบันของเราที่พวกกูรูเมงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจมันกำลังยิงระเบิดขีปนาวุธพิสัยลงมาทำให้โลกนั้นระเบิดโลกาหายกลายเป็นขี้เลยครับผมนะโอ้โหสังเกตได้ว่าโลกก็คือเละตุ้มเป๊ะละละเละตุ้มเป๊ะและผ่านไปทั้งหมด300 ปีเลยนะครับค่อนข้างที่จะนานมากจนทำให้มีเจ้าชูชูหรือว่าพวก monster สุดแสนจะน่ารักนี้โผล่ออกมาอยู่บนโลกอวกาศนี่โอ้โห300 ปีครับผมนะและเราก็สามารถที่จะสร้างตัวละครได้นะอันนี้โอเคผมก็เป็นเพศชายนะแล้วก็ไปแต่งหน้าได้ด้วยนะใครจะแต่งอะไรเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามนี้ไปเลยด้วยกันนะครับผมตั้งชื่อเป็นเป้ดับน้ำนะครับอันนี้ยานของเราเนี่ยก็ landing นะครับผมนะมาสู่ที่โลกของ monster นี้แล้วแล้วก็มี เจ้าตัวซุ่มยิงอยู่นะครับผมมันก็ยิงยานเรานี่ซุ่มกระบังครับผมนะยานเราพังเลยนะครับผมนะระเบิดลงมาแล้วพอเริ่มต้นมาเนี่ยเรามากดที่ล่างขวาเขาให้กดค้างก่อนนะครับผมนะเราสามารถที่จะบินได้ด้วยนะความเจ๋งนะครับผมนะดูง่ายๆเลยกดค้างเข้าไปนะครับผมแล้วก็ quest เนี่ยให้ตามหาฝึกอัปปาก้าชูชู1ตัวนะครับผมนะทางด้านขวาเนี่ยก็จะให้กดรูปปืนเนี่ยก็คืออัปปาก้าคือตัวนี้นะผมเป็นเกมแนวจับสัตว์ RPG Open World นะครับผมนะแล้วก็ทำการซัดยิงเข้าไปครับผมนะเรายิงน้องไปเลยครับผมนะพอยิงปุ๊บเลือดเหลือน้อยเนี่ยเราก็สามารถที่จะลูดขึ้นมาได้นะครับผมล่างขวานี้พอเราลูดขึ้นมาปุ๊บเราก็จะได้เป็นเรื่องของที่จับสัตว์ครับผมนะนี่ไอ้ลูกเต๋าสี่เหลี่ยมนะครับผมนะ เราก็เอาลูกเต๋าสี่เหลี่ยมจับไปเลยนะครับผมนะไอ้ลูกคิวบ์อันนี้นะครับผมมันก็จะโหลดว่าจะได้ 100% ไหมถ้า 100% เนี่ยคือเราได้น้องแน่นอนครับผมนะโอเคเราได้น้องมาละนี่อุ้ยน่ารักมากเลยอะครับน้องแกะตัวนี้น้องอาปาก้าไม่ใช่น้องแกะนะครับก็สามารถที่จะกดบนขวานี้ได้นะครับผมนะแล้วก็เสกน้องออกมานี่น่ารักจัดๆเลยค่ะน้อง bye bye เลย <laughs> ภารกิจก็คือให้จับ3ตัวนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปจับน้องก่อน ตอนนี้ก็จับน้องเสร็จที่เรียบร้อยภารกิจนี่ก็คือง่ายมากก็กดซ้ายบนดูครับผมอันนี้เป็นภารกิจหลักกับภารกิจย่อยภารกิจย่อยก็คือให้ไปจับน้องให้ครบ5ตัวนะน้องชูชู โอเคได้แล้วครับผมนะอันนี้คือมันเหมือนเจ้าน้องวัวกำลังแบบว่าดูดจุกนมอยู่ด้วยจับปอไป เฮ้ยอันนี้เหมือนน้องวัวเรนเดียร์เลยนะฮะกดบนขวานี้ เรียกน้องวัวเรนเดียร์มาขี่ได้นะครับผมนะโอ้วิ่งเร็วมากนะน้องเฮ้ยไม่เจออีกตัวนะอันนี้มันคล้ายๆแมวหรือยังไงครับกดนะครับผมนะแล้วก็สามารถที่จะขี่สัตว์ไปด้วยแล้วก็มีโดรนมาช่วยยิงปืนได้ด้วยนะเจ๋งมากจับน้องเลยจ้าได้ 100% แน่นอนนะ เป็นน้องแมวเนาะ น่ารักมากเลยเงี้ยว ก็เป็นภารกิจนะครับผมที่เขาให้มาที่ Obsidian Tower สักอย่างนะครับผมนะไอ้ตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมจะเป็นในรูปแบบของการที่ เปิดแผนที่นะครับทำให้เราวาร์ปมาจุดๆนั้นได้ถ้าหากว่าเราไปเปิดแล้วนะครับผม tower นั้นอันนี้เห็นไหมครับผมเราก็สามารถที่จะวาร์ปไปตรงจุดนู้นจุดนี้ได้นะครับผมอันนี้ก็คือง่ายมากเลยนะครับนะแล้วก็ขอแสดงความยินดีมาละกดยืนยันไปจ้ะ นะครับโอเคกดที่บนขวา map เห็นไหมแล้วก็ teleport ไปที่ lander ของฉันเลยนะครับผมโอเคผมก็ teleport มาเนาะอันนี้ ตอนนี้ก็สามารถกดที่สัตว์ขี่ได้เนาะแล้วก็เปลี่ยนเป็นน้องแมวผมจะลองขี่น้องแมวดูนะครับผมนะว่าน้องแมวเท่ไหมลงแล้วก็ปาไปครับผมนะปุ้งเข้ามาปาลูกเหลี่ยมมาละน้องแมวอู้น่ารักมากกระโดดได้ด้วยแล้วน้องแมวกระโดดได้ครับผมนะกดแรงได้ครับผมนะกดตัวแรงนี่น้องแมวตัวแรงมาครับผมอู้มันแรงได้แป๊บหนึ่งเนาะเฮ้ยเจอตัวอะไรอ่ะเป็นอาบาก้าหรออันเนี้ย เฮ้ยมันเป็นอาบาก้าแท้นะเนี้ยจับแม่ง ได้มาแล้วอุ้ยน่ารักมากอ่ะอาปาก้าเหมือนแบบเป็นเขายูนิคอร์นด้วยนะฮะ <laughs> ไอเป็ดห่วงยาง ยาฮูตอนนี้ก็คือผมมาอยู่ที่บ้านนี้นะครับผมนะมันจะเป็นเหมือนโซนที่พักผ่อนหย่อนใจของเรานะครับผมนะจะมีระบบเรื่องของการสร้างบ้านมันสามารถที่จะกดวางได้เลยอย่างนี้ทำตามข้างต้นมันก็จะเป็นแปลนออกมาเลยนะครับผมนะเห็นไหม รูปแบบบ้านก็คือสร้างมาอย่างนี้เลยกดสิ้นสุดการสร้างมานะครับผมนะแล้วก็นี่ลงมาที่บ้านตรงนี้เลยนี่ทางออกอยู่ไหนห้องน้ำอันนี้เจ๋งเว้ยทางออกขวามือโอเคครับผมนะเราเดินออกมาแล้วก็เหมือนเขาจะให้ทำภารกิจนะครับผมนะไปหาไม้มาตัดนะครับอันนี้แล้วก็มาต้นไม้นะครับผมนะกด ดอทได้เนาะมันสามารถที่จะดอทสกิกป๊อกๆได้ครับผมนะจะหยิบเครื่องมือมาเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับผมนะที่สำหรับแบบเหมือนเราทำลายต้นไม้ดูดต้นไม้เลยนะครับผมอันนี้โอเคแล้วก็มาดูเป็นเรื่องของแร่ด้วยนะครับผมนะอันนี้เนี่ยเป็นทองแดงหรือเปล่านะครับผมแล้วก็มาทำภารกิจเหมือนเดิมครับผมนะมาสร้างเป็นเรื่องของโต๊ะ Aura Cube ครับผมนะพอสร้างโต๊ะ Aura Cube เนี่ยเขาก็จะให้เป็นเรื่องของส่งของสัตว์เลี้ยงของเรานะครับผมนะไปทำการทำงานนะครับผมนะสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยช่วยมาสร้างบ้านเนี่ยครับผมก็คือสัตว์เลี้ยงเราสร้างนะไอ้พวกนี้นะครับผมนะแล้วก็วางเป็นเครื่องแปรรูปไปเลยนะครับอันนี้แล้วก็เป็นเรื่องของโต๊ะผลิตอาวุธนะคุณจะวางที่ไหนก็ได้นะตอนนี้เราก็ได้กลับดาวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะโอเควาร์ปกลับไปเลยนี่เท่มากมาอยู่ที่ดาวปัจจุบันเขาจะให้เป็นเรื่องของทำภารกิจจับเจ้า Elite ชูชูมันเป็นบอสชูชูตัวใหญ่ครับผมโอเคไปทำภารกิจกันเลยนะครับผมนะน้องน่ารักจัดสัตว์เลย หลังจากนั้นเราก็ทำการ จับเลยครับผมนะโอ้แค่ 20% ครับผมก็คือเปลี่ยนไปเรื่องของ Aura Cube นะครับผมนะไปเลเวล2นี่ 60% ครับผมน่าจะได้เลยนะเซ็งกระป๊อกมาดูได้ไหม ดึง นี่ระเบิดไป60แล้วครับผมนะ60อยู่70 8 80ตอนนี้80แล้วปึ๊บมาไม่ได้ครับผมนะแล้วก็อีกทีเลยครับผมนะยัดเซ็งกระบังเข้ามาครับผมนะโอเคอีกที ไปเข้าไปครับผมนะดูได้ไหมครับผมปึ๊บ 60% ละ ปึ๊บป๊อป น่ารักมากนะเกมนี้70 90เอ้ย100แล้วโอเค นี่ครับผมนะได้ไปที่เรียบร้อยครับ slow ชูชูอู้เฮ้ยทำไมน้องไม่ใช่ตัวใหญ่หรอน้องเป็นตัวเล็กแล้วก็สามารถแปลงร่างเป็นตัวใหญ่ได้เราเดินทางกันไปก่อนครับผมภารกิจก็คือจะเป็นเรื่องของ Gasland Outpost ครับผมนะแต่ก่อนที่เดินไปเราเจอกับมังกรอะไรสักอย่างนะเฮ้ยเป็นมังกรทะเลโลกือหรือเปล่าครับผมนะเราก็บวกมันเลยครับผมนะต้องเอาอยู่แล้วมันจับเราเลเวลเราเลเวล6เขาเวล7น่าจะสู้ไหว โอเคเลือดเหลือน้อยเลยครับผมเหมือนเดิมครับผมนะเอาให้ใกล้ตายที่สุดนะครับผมเราก็ทำการจับ 60% ครับบอกได้ไหม 60% โอเคฟึ้ง60ขึ้นไป100ไหมหรือว่าน่าจะต้อง2รอบแบบเป็นตัวอีลิทเมื่อกี้นะครับผมน้องน่ารักครับผมนะน้องเจ๋งมากเลยนะเวลากด skill น้องก็น้องกลายเป็นตัวใหญ่ด้วยนะครับผมนะโอเคได้แล้วครับผมนะอ๋อเป็นตัวเล็กแล้วก็สามารถแปลงร่างได้นี่เขาท่านะเฮ้ยเจ๋งๆเนี่ยเห็นไหมเวลากดเราแปลงร่างโอเคอีก170นะครับผมนะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เราเจอเป็นเรื่องของน้องหมานะครับผมนะน้องหมานี่เป็นสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์ขี่ก็ไม่รู้แต่ผมเอาก่อนแล้วกันยังหวะนี้ ยิงไปก่อนนะผมนะเอาไป เอาให้ไกลตายสุดครับผมแล้วก็คว้าเลยจ้าไปแล้วก็วิ่งไปทำภารกิจต่อ <laughs> นะ 100% ละนะครับโอเคครับ ปึ๊บ ขี่น้องแมวมาครับผมนะโอ้ได้น้องหมามาละโอ้น้องหมามันคือหมาจริงอะแบบเกาเหมือนหมาเลยนะครับผมนะภารกิจมาแล้วก็คือเราขยายโซนเหมือนเดิมเนาะสามารถที่จะวาร์ปมาตรงนี้ได้นะครับง่ายมากเลยนะอันนี้ภารกิจเนี้ยเป็นภารกิจที่เราจะต้องทำอะไรสักอย่างนะครับผมนะเหมือนจะต้องฆ่าศัตรูรอบๆไปก่อนเราฆ่าศัตรูพวกนี้เราห้ามไปเหยียบข้างล่างนะไอสายฟ้าข้างล่างเนี่ยถ้าหากว่าเหยียบไปก็คือไฟดูดนะครับผมนะคือร่วงแน่นอนนะครับผมนะ เราฆ่าพวกนี้ไปมันเป็นไอพวกนี้คือเป็นพวกกลุ่มโจรสลัดกูมูรูนะครับผมนะที่เขาจะคอยโผล่มาแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับผมทำให้เราต้องมาต่อกรกับพวกมันนะครับผมนะมันจะมายึดดาวน้องๆไงมันจะมาแย่งเราจับ monster หรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจครับผมแต่แล้วว่าเขาให้มาทำภารกิจเราก็เอาสักหน่อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปทำภารกิจให้เสร็จก่อนนะครับอันนี้ ยิงเข้าไปครับผมใกล้หมดแล้วหน้านี้ปึ๊บหมดยังอีกตัวหนึ่งปึ๊บโอเคเกลี้ยงครับผมภารกิจสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะอันนี้ สำเร็จละ ให้ทำอะไรนะเปิดกล่องสมบัติโดยเร็วนะครับผมนะผ่านด่านสำเร็จต้องไปเปิดกล่องสมบัติโดยเร็วทางนี้นะจ๊ะ นะครับโอเคได้ของมานะเป็น item มานะครับผมนะ นะแล้วก็ออกจาก dungeon เลยหลังจากผ่านด่านที่เรียบร้อยแล้วก็คือจะมีเป็นเรื่องของภารกิจต่อไปแล้วก็เดินทางไปได้เลย800 เมตรนั่นเองนะครับผมนะ เฮ้ยเจอเหมือนบอสเว้ยเอาเฮ้ยทำไมลงสัตว์เลี้ยงเองนะครับผมนะเฮ้ยเจอเหมือนตัวอะไรสักอย่างเป็นบอสอะไรสักอย่างไว้ท่านผู้ชมเว้ย ไอตัวยักษ์เนี่ยครับผมนะผมซัดเลยแล้วกันนะผมนะสังเกตอ๋อเวลายิงหัวก็คือเราจะได้ยิงแรงถึง10เลยนะครับผมนะยิงหัวคือยิงแรงถึง10เลยแต่ถ้าหากว่าเรายิงที่ตัวมันก็จะแค่7นะครับอันนี้คือตอนนี้คือมันปลุกลูกน้องมาเป็นล้านเลยนะครับผมนะไปไม่หมดครับผมแต่มันใกล้ตายแล้วครับผมนะมันตีผมไม่ค่อยเข้าผมน่าจะโหดกับมันไงเรียบร้อยพอยิงตัวมันตายปิงหัวหน้ามันตายก็คือลูกน้องมันก็เกลี้ยงหมดครับผมนะตายเกลี้ยงนะง่ายๆเลยอันนี้โอเคข้างชั่วเนาะเปิดกล่องครับผมโอ้มีสมบัติแล้วฆ่าบอสได้มันคือของอะไรผมก็ยังไม่แน่ใจนะอันนี้ อ๋ออันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนป้อมปราการหลอดจักรกลนะครับผมนะจะได้รับรางวัลมากมายถ้าเจอก็รีบฆ่ามันเนาะ น้องวัวมาถึงภารกิจนี้แล้วนะจ๊ะนายจ๋า โอเค140ครับผมนะเฮ้ยเดี๋ยวเจออะไรอ่ะ ขวามือใช่เป็ดเหรอเนี่ย จับได้ป่าวตัวเนี้ย เฮ้ยขอลองได้ไหม ขอลองจับได้ไหมจ๊ะต้องเป็ดจ๋าลงมาเลยจ้าโอเคเดี๋ยวยิงกันนะผมนะซิกเกตบอล น้องกัดด้วย <laughs> ใครจะกลัวน้องเนี่ยก็ผมนะโอเคครับผมหยุดครับผมเอาเฮ้ยน้องแตก
Think about me one more time before you go.
ไอ้ปั้นจันไปตีน้องอ่ะโอ้โหผมกำลังจะแบบเอามาจับอ่ะโอ้ยเต็งเลยอ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาก่อนจากลาเราไปที่สักขี่เราจับน้องหมามาได้ล่าสุดนะครับผมนะขี่น้องหมาแล้วกันนะครับนี่ไอ้ครับผมนะมา เอาน้องหมามายืนให้มันเท่ๆก่อนนะผมนะอะไร เอาฝั่งไหนฝั่งนี้แล้วกันให้เท่สุดครับผมนะ สุดแล้วแต่เลยครับผมนะก็ต้องขอขอบคุณมากๆจากใจจริงที่รับดูมาถึงตรงนี้ผมแนะนำว่าให้กดลิงก์ด้านล่าง description นี้ก่อนเลยนะใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผมนะโหลดก่อนเลยครับผมดาวน์โหลดมาเล่นก่อนเลยนะคือเกมค่อนข้างที่จะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินมากเป็นแนวจับสัตว์เลี้ยงยังมี monster อีกหลายตัวนะครับผมที่ผมก็ยังไม่ได้ไปจับน้องยังไม่ได้เจอน้องอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะเดี๋ยวผมรู้สึกว่าผมชอบเกมนี้มากผมจะไปชวนพี่หยีมาเล่นใน part 2ใครอยากให้ผมไปชวนพี่หยีไหมถ้าหากว่าอยากให้ผมไปชวนพี่หยีมาเล่น part 2คอมเมนต์บอกเลยผมจะไปชวนพี่หยีมาเล่นเลยแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับผมนะกับเกมแนว Open World แนวจับ monster นี้ก็เม้นบอกหน่อยละกันนะผมนะขอบคุณมากจากใจจริงที่รับชมจบอยากให้ผมทำอะไรในเกม Auroria สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้ครับผมแล้วเจอกันสวัสดีครับ